สบายดีเป็นหนังสบายดีไปเด้อ
แซ่บบ่ละ
ฮะ
ถั่วดินถั่วลิสง ถั่วดินถั่วลิสงต้ม อีหลานอนตื่นสวยแต่มื้อนี้นะตื่นมาแล้วก็มากินเลยนี่ ป้าคือนอนตื่นสวยแท้
มันเป็นวันหยุด
มันเป็นวันหยุด หูจักอีก
ก็ต้องตื่นเช้าจ้ะ
ก็นอนตื่นสวยตัวบังดูเลย มันเป็นวันหยุด มันบ่แม่นได้มื้อนี้วันจันทร์ได
วันหยุด
ฮะ
วันหยุด
วันหยุดนะวันหยัง
จัดจัดจัด
ฮะ
เช้า เอกอาทิตย์
วันหยังมื้อนี้
อาทิตย์
วันอาทิตย์ เออ บังดูฝ่าลุง มื้อนี้ตื่นสวยว่าซะมันเป็นวันหยุด คันวันบ่หยุดเลยสิตื่นเช้าบ่ ตื่นเช้าไปไสตื่นเช้านะ
โรงเรียน
ไปโรงเรียน เออ โอ้ มันคือหูจักวางแผนแต่น้อย <laughs> ว่า หูจักวางแผนแต่น้อยแท้นี่ ฮะ คือวางแผนชีวิตแต่น้อยแท้วันหยุดแล้วบ่จักตื่น ใครอยู่บ่ตื่นก็มีผู้หนึ่งข้าวให้กินเนาะ ขอบใจอาบูมนะแม่
ขอบใจเด้อเด้อ
เนิบๆอีกได้ร้อย เฮ็ดใหม่ดูเอื้อยบ่ทันเบิ่ง
ขอบใจเด้อเด้อ
เอ้ยบูมเฮ็ดหยัง
แม่บุ๋ม
นึ่งข้าวเฮ็ดกินให้กิน แม่นบ่ โอ้อีหลามีเอื้อยเนาะ สบายแล้วบัดเอื้อยบูมน่ะเด้ซะ ทั้งลงจำหัน ทั้งค่ำจำหันทั้งเฮ็ดกินให้น้อง
เฮ้ยขอบใจ
ทั้งล้างถ้วยล้างชาม โอ้ลูกสาวนี่น่าฮักแท้ แม่ก็มีแต่นอนเจ็บนอนปวดพี่น้องเอ้ย เจ็บในท้องนี่มัน ด้านซ้าย ข้างหน้าด้านซ้ายพี่น้อง สาว แพงไปหา หมอมาหวังวันพฤหัสนี่เนาะ ติดตามอยู่เบิดปี เขาว่านิ่วในไตแต่กี้นะแล้วก็มีน้ำในรังไข่ มีน้ำในรังไข่อยู่ว่าซะหมอ สาว แพงก็ติดตามตั้งแต่2023ฮอด2024เนาะไปหาหมอนี่ก็ห่วย6-7เทื่อแล้วได้ มารวมกันแล้ว ส่วนเคยเฒ่าก็ติดตามตับอักเสบนะก็สองเทื่อ อยู่คลินิกซีเสวยสองเทื่อแล้วก็ไปตรวจอยู่มุกดาหารก็เทื่อหนึ่งแล้วก็ไปคลินิกลาว เวียดวังได้นี่ก็ล่าสุด เป็นเกล็ดเลือดอักเสบล่าสุด แต่ว่าพวกตับพวกหยังน่ะไปตรวจอยู่มุกก็บ่มี สันนิษฐานว่าอยากมีนิ่วในถุงบีว่าซะ บัดไปตรวจอยู่คลินิก ลาวเวียดลงได้นี่ว่าเป็นสะเก็ดเลือดอักเสบ เคยเฒ่าก็ ดูดีขึ้นแล้วล่ะ สงสัยยันแม่น เกล็ดเลือดอักเสบนั่นแหละเนาะหมอเพิ่นจัดยาให้กินแล้วก็ ดูดีขึ้นแล้ว เพิ่นก็บ่ได้ จ่อยได้เรื่องบันไดบ่ได้เมื่อยเพราะบันได สาว แพงก็ติดตามมาคู่กับผัวนะ คู่กันเบิดผัวและเมียเบิดเมียและผัวเอาไปหาหมอ ไปหาล่าสุดนี่เขาเจ้าว่า มดลูกอักเสบ แต่มีนิ่วในถุงบีนะมันมีอยู่แล้วเนาะเพราะว่าฮู้มาแต่ใดว่านิ่วในถุงบี ตะกี้มันเป็นแผ่นหินปูนบัดนี้เขาว่าเห็นมันเป็นอันเป็นลูกแหละลูกน้อยๆน้อยๆ2-3ลูก เขาเจ้าเขาจัดยาสลายนิ่วให้ แล้วก็ อันที่หมอว่าอยากมีถุงน้ำในรังไข่นะ หมอ วินิจฉัยออกมานะหมอจีนเขาบอกว่าก็มีถุงน้ำในรังไข่แต่ว่ามันใหญ่เติบเลยอัน มันเป็นก้อนเนื้อแข็งๆเขาจะว่าเนาะ ก้อนเนื้อแข็งๆว่าซั่นพี่น้องสาว แพงก็คิดหลายอยู่โอ้ยมันสิเป็นก้อนมะเร็งบ่หรือก้อนหยังคันก้อนที่ตัดออกได้ผ่าออกได้สาว แพงก็สิไปผ่าเนาะ สิไปผ่านำพู้นแหละหมอแวว เพิ่นถนัดในการผ่าเนาะ นี่แหละอีกมื้ออื่นมื้อฮื้อสาว แพงจะไปหาหมอแววเนาะคันว่าพอผ่าได้ก็สิผ่าออกพี่น้องเอ้ยมันเจ็บมาในปีกว่าแล้ว ตั้งแต่ดำนาไปแล้วนี่จนฮอดปัจจุบันนี่ ปี 3-4 เดือนแล้วนั่นเนาะลอย สงสัยมันสิเป็นก้อนใหญ่ขึ้นกว่าเก่าพี่น้องเขาจังเว้าได้ว่า13จุดอิหยังเซนติเมตรแล้วก็2คูณ10เซนติเมตรอีหยังนี่ล่ะ โอ้ถือว่าใหญ่เติบอยู่เด้ สิไปหาหมอ มื้ออื่นนี่ล่ะพังเบิ่งคันหมอแววว่าพอผ่า สาว แพงก็สิไปผ่าเลยเนาะ ฝากเป็นกำลังอกกำลังใจแน่เด้อพี่น้องเอ้ย โอ้ย มีแต่โรค มีแต่ภัย มีแต่ความเจ็บความโซ สาว แพงว่าคันตัดออกได้นี่คือสิมีแฮงยาวโลด เจ็บ อุ้มมานี่ ยามนอนก็เจ็บ ยามนั่งก็เจ็บ กลางเว็นก็เจ็บ กลางคืนก็เจ็บพี่น้อง บ่ฮู้เมื่อตอนเจ็บแต่ตอนหลับ บัดเวลาเฮาพลิกคิงหรือว่าเฮาสิลุกไปเหี่ยว ฮู้เมื่อโลดความเจ็บนะ หมออันจีนเขาวินิจฉัยออกมา เขาก็บอกว่าถุงน้ำในฮังไข่ เขาเจ้าอยากยิงเลเซอร์ออกให้ ยิงเลเซอร์ทางอันฆ่าเชื้อในมดลูกเนาะ มันอักเสบ เขาบอกว่าถ้าบ่รักษามันสิกลายเป็นมะเร็ง ทั้งยิงอันฆ่าเชื้อในมดลูกอักเสบ แล้วก็ยิงอันสลายอันถุงที่มันเป็นก้อนเนาะในฮังไข่ อันเป็นน้ำในฮังไข่นะ สลายนะ ยิงเลเซอร์นะ เพิ่นว่า 13 ล้าน ถ้าแม่นเป็นเงินบาทก็ประมาณ 20,000 เนาะ แล้วก็เพื่อลงยงลงยาเพิ่นว่า เพื่อสยมสยารวมกันเป็น 26 ล้าน โอ้ ว่ะ เป็นเงินก็ประมาณ 40,000 สาว แพงก็เลยขอเพิ่นมาก่อน โอ้ย ว่าบ่มีเงิน ว่าพังเบิ่งเกี่ยวข้าวแล้ว บ่แล้วขายข้าวก่อนว่า ไปแล้วเลย ถ้าแม่นมาขายข้าวมันก็สิบ่พอดอก ขายข้าวเบิดท่งน่ะก็สิได้แต่หมื่นกว่า แล้วบัดนี้สาว แพงก็เลยตัดสินใจสิไปหาหมอแววเนาะ หมอแววนี่ เขาผ่าเปิดหน้าท้องเลยพี่น้อง อันนั้นยิงเลเซอร์มันสิแพงกว่าเนาะ เปิดหน้าท้องนะมันก็สิประมาณ 5-6 ล้านนี่มา ประมาณนี้แหละพี่น้อง หรือว่า 10 ล้าน มันก็สิยังไคกว่า 26 ล้านเนาะ 5-6 ล้านนี่มันก็ประมาณ 10,000 พี่น้องเอ้ย แต่เอาอัน แต่คราวตะกี้ก็ผ่านี่ก็ 3-4 ล้านนี่ก็ตกอยู่ 2-3 หมื่นไปได้ แต่ว่าคู่มื้อนี้พังเบิ่ง ย่านว่าผ่าแต่ละเคสมันบ่คือกัน ได้ยินอันคนทางสวรรค์เว้า เขาเจ้าว่ายกมดลูกนี่เบิด รวมทั้งค่าอยู่ค่ากินค่านั่นค่านี่เบิดอยู่ 5-6 ล้าน เขาเจ้าว่า 5-6 ล้านมันก็พอเฮ็ดอยู่เนาะพี่น้อง คันมาเสี่ยงใส่ความเจ็บความโซ ความที่ว่าเคสใหญ่ๆ แน่ 5-6 ล้านมันก็พอเฮ็ดอยู่ดอก แต่ว่ามา 20 กว่าล้านนี่ติ 3-4 หมื่น ก็เลยสาว แพงก็เลยสิเลือกเอาไปเปิดผ่าหน้าท้องเอาพี่น้อง คันเลเซอร์ยังว่ามันเป็นแผลน้อยๆ เนาะ เขายิงๆ เข้าไป อันนี้จังหน่อยเขาสิว่าไผ อันนี้น้องกฐิน พี่น้องเอ้ย วันหยุดแล้วเพิ่นสิมาสระผมนำเอื้อย มาสระผมน้ำเอื่อย มีแห้งบ่ลอย มีแห้งบ่มาสระน้ำเอื่อยนะมีแห้งเบาหัวหยงแล้วบ่ มันก็บ่ได้คันบ่ อยู่ได้เป็นทิศพู้บ่ เอ้ยแม่น
มันเรียกงัวครับเอางัวไปเลี้ยงก่อน
ไอ้กับเอารถไปไว้ค่ะ
เอาไปน้ำ
ขี่เมื่อหน้าพวก
กินข้าวแล้ว เอางัวมัน
มันเลี้ยงเปลี่ยนมึงมีหยังเห็ดมึงก็เห็ดเบาน้ำเบาเทินพี่น้องเบาเทินเข้ามา มีหยังเห็ดละเห็ดอยากสักส่งสักเสือเห็ดหยังก็เห็ดความอายไปเปลี่ยน เรือนซานบันสองปัดเนี่ยเด้อ ทั้งเบิงพละ ป้าดำลุงเพียงกับวันพุธสิเข้าตรวจคืน หมอสิให้อยู่ต่อหรือสิมากับพอแหละพังเบิงวันพุธเนาะพี่น้อง แต่ว่าตอนนี้ก็พักผ่อนพัก อยู่น้ำอีพอ อยู่เวียงพอแล้วเนาะ ขอบอกขอบใจหลายๆเด้อทางอีพอสาว กับแม่เวียงเนาะ นี่แหละเบิ่งแย่งลูกเต้า เบิ่งกันไปเนาะก็ขอขอบอกขอบใจหลายๆ FC ก็ขอขอบอกขอบใจเด้อที่เข้ามารับชมและติดตามตลอดมา เอาฮะนี่ก็สิขอปิดคลิปก่อนพี่น้องมื้ออื่น สาวแพงก็สิเดินทางไปนี่แหละพัวพันกับหมอเนาะ เพราะว่าหมอวินิจฉัยออกมาแล้วสาวแพงก็ไปหาหมอฮักก็ได้ 3-4 มื้อนี่ เพิ่นมีน้ำในห้างไข่แล้วบัดนี้สาวแพงมาใส่ Google แปลอยู่ในตัวจีนน่ะเขาบอกว่ามีเนื้อก้อนแข็งๆประมาณเท่านั้นเซนเท่านี้เซน สาวแพงก็เลยสิไปหาหมอพอผ่าออกก็สิผ่าเลยพี่น้องเลย ลูกสาวแห่งย่านแม่ตายอย่าไปนะแม่ ไปนะว่าสันยิงเลเซอร์ก็ไปโหลดนะแม่ห่วยสิให้เอาเงินแต่ไสว่าโหลดกับบ้านขาย ห่วย ถ้าแม่นจำเป็นเนาะพี่น้องเป็นหนี้เป็นสินหลายก็ขายและโหลดก็ได้ แต่ว่าเราเลือกไปทางที่มันใช้เงินบ่หลาย ก็พังเบิ่งนั่นล่ะ